ณเขตชายแดน เมืองเชียงแสน
โอ๊ย
แม่ปนาย
เรื่องนี้เราเดินจังอะ
เราเป็นตัวเดินเรื่อง
ไหวบ่
ฮะ
ไหวบ่
สุดท้ายก็ไม่ไหวอยู่ดีนั่นแหละ ปวดขามากเลย
แม่ปนาย คอยนะ มองว่า แผ่นดินเบื้องหน้านะ คือแผ่นดินของแม่ปนายแล้ว คอยนะคงจะมาส่งแม่ปนายในเท่านี้เด้อ
ไปส่งฉันต่ออีกหน่อยไม่ได้หรอถ้าหากแม้ว่าอินทเสนมาเห็นเข้าฉันก็ต้องถูกจับตัวไปอีกไปส่งฉันก่อนนะ
แม่ปนาย เชื่อใจข่อย องค์ วีรเสนนะคงบ่มาแล้วเด้อ ตอนนี้นะ เขาทั้งหมดนะหนีมาพ้นแล้ว อีกไม่กี่ก้าว คงจะถึงแผ่นดินธรรมาทิตย์ แม่ปนาย ค่อยไม่อยากให้ถึงวันนี้เลย วันที่ค่อย มันหมดเวลา ที่สิได้ดูแลแม่ปนาย ค่อย ค่อยขอส่งแม่ปนายเท่านี้เด้อ
ฉันเข้าใจนะหนานอินตา สิ่งที่เธอทำมาทั้งหมดในตอนนี้ มันก็ดีมากพอแล้ว ฉันขอบใจเธอจริงๆนะ ในทุกๆครั้งที่ฉันเป็นทุกข์ คนที่ฉันเห็นหน้าคนแรกนั่นก็คือเธอ หนานอินตา ฉันเล็งเห็นแล้วว่า ถึงแม้ว่าเธอ จะเป็นเพียงแค่เราเฝ้าสวน แต่สิ่งที่เธอทำเธอก็ทำเพื่อฉัน ฉันไม่มีอะไรจะตอบแทน นอกจากฉันจะมอบแหวนวงนี้ ที่มันอยู่ติดกายฉันมาโดยตลอดฉันไม่เคยคิดจะถอดให้ใครเลย ฉันขอมอบให้กับเธอ เอาไว้ดู เวลาที่เธอเป็นทุกข์หรือว่าเธอเหนื่อย เธอจะได้รู้ ว่าเธอจะมีฉันเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆเธอเสมอ ต่อจากนี้ฉันอยากให้เธอรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะนานอินตา
แม่ปนาย ยามที่คอยมองหน้าแม่ปนาย มันคือยากำลังใจ ที่ทำให้คอย มันมีชีวิตอยู่ได้ ต่อสู้กับอุปสรรค แม่ปนาย เป็นคนที่งามทั้งใจ งามทั้งกาย เป็นบุญขององค์สนธยาแล้วเด้อ ที่ได้แม่ปนายเป็นผู้ครอบครอง คอย มันเป็นแค่เพียงบ่าว ที่เปรียบเหมือนทองรองพระบาท คอยบ่มีสิทธิ์ ที่จะเด็ดดอกฟ้า ค่อยเจียมตน แต่มือนี้ ค่อยก็ยังดีใจ ที่แม่ปนายให้เกียรติคอย บ่ถือยศถือศักดิ์ มีน้ำซ้ำ กับหมอบแหวนวงนี้มาให้คอย คอยจะเก็บมันไว้ จนกว่าชีวิตคอยสิหาใหม่
ฉันขอบคุณเธอจริงๆในความดีของเธอครั้งนี้ ถึงแม้ว่าเราจะจากกันแต่ฉันจะไม่ลืมเธอเลย
แม่ปนาย ค่อยขอมอบ ดอกไม้ดอกนี้ เอาไว้ให้แม่ปนายดู ขอให้แม่ปนายจงเก็บเอาไว้ ขอให้แม่ปนายจงรู้ ว่ายังมีบ่าว ที่ชื่อบักนานอินตา จะอยู่เคียงข้างแม่ปนายตลอด บ่สิจากไปไหน ยามที่แม่ปนายทุกข์ ให้แม่ปนายจงมองดอกไม้เมื่อนี้ แต่ยามที่แม่ปนายมีความสุข ขอแม่ปนายจงเสียลืม ว่าคอย ได้ทอดหัวใจดวงน้อยๆเอาไว้ในพวงมาลัยดวงนี้ ตอนที่คอยสิจากไป คอยขอ สักสิ่งอย่างนะเด้อ
เธอจะขออะไรฉันให้เธอได้หมดทุกอย่างเลยตอนนี้
คอยขอ
นางอินตาจะทำอะไร
ฝากรอยจูบ และหัวใจ เอาไว้ในอุ้งเท้า ของแม่ปะนาย แม่ปะนายจงฮับปูไว้เด้อ ว่าคอย สิเป็นบ่าวผู้ภักดี ทุกๆชาติไป
ฝากรอยจูบ ไว้ที่ฝ่าเท้า ของเรวดีครับพี่น้อง ชายที่ใจซื่อบริสุทธิ์ นั่นก็คือน้ำอินตา ชายราวเฝ้าสวนเฝ้าปองรักแต่เรวดี อะไรจะเกิดขึ้นครับพี่น้อง
บุญ ฉันมีแต่คงไม่ถึง ฟ้า จึง มีเวทนา คอย เฝ้า แต่คอยทุกครา ดวง จันทราไม่ ลอย เลื่อนมาไกล เรา
น้ำอินตานั้น เดินจากเรวดีไปครับพี่น้อง
ยังไงอ่ะ
น้ำตาใสๆต้องไหลร่วง
ทองดีไปเถอะไหมคะ
ต้องจากคนที่รัก และเฝ้าถนอม อะไรจะเกิดขึ้นดังชมผลงานการแสดงครับพี่น้อง